วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสมองนะคะ เทคนิคเลิกเป็นซึมเศร้าแบบเด็ดขาด โรคซึมเศร้า ใครไม่เคยเป็นจะไม่มีทางรู้ว่ามันทรมานแค่ไหน เป้าหมายในการอยู่แต่ละวันนี่จะไม่มีเลย จิตใจจะดิ่งตลอดเวลา การมีความสุขเป็นเรื่องที่แปลก แต่การมีความทุกข์เป็นเรื่องปกติของคนที่เป็นโรคนี้ ช่องสมองอัจฉริยะขอเป็นสื่อกลางให้คนที่เป็นโรคนี้หายทุกข์และกลับมามีความสุขได้อย่างเต็มที่ การเลิกเป็นซึมเศร้าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายาม และการสนับสนุนจากหลายด้าน ไม่ว่าจะจากตนเอง เพื่อน พี่น้อง ครอบครัว ผู้เชี่ยวชาญ หรือคนรอบข้าง ต่อไปนี้คือเทคนิคที่อาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย ลองฟังกันดูค่ะ หนึ่ง การรับรู้และการยอมรับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า คือการรับรู้สภาวะนี้ การรับรู้ว่าเราไม่สบายทางจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าปฏิเสธหรือมองข้ามความรู้สึกตัวเอง เราต้องยอมรับว่าตอนนี้เราอาจต้องการความช่วยเหลือ และมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยค่ะ เมื่อเรารับรู้แล้วว่าเรากำลังเผชิญกับความเศร้า ขั้นตอนต่อไปคือการหาข้อมูล เราต้องเรียนรู้ว่าภาวะนี้คืออะไร มีสาเหตุมาจากอะไร และมีวิธีการรักษาอย่างไร การรู้ข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เรามีความเข้าใจและสามารถจัดการกับมันได้ดีขึ้น เราสามารถหาข้อมูลได้จากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์สุขภาพ บทความทางการแพทย์ หรือแม้แต่การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต การรู้ว่าภาวะซึมเศร้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และมีวิธีการรักษาที่หลากหลาย จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวผ่านมันไป สอง การดูแลสุขภาพกายและจิต ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะการออกกำลังกายช่วยปล่อยสารเอนโดรฟินที่ทำให้เรารู้สึกดี นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงานให้กับเราอีกด้วย การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายที่หนัก แค่การเดินเล่นหรือวิ่งเบาๆ หรือโยคะก็สามารถช่วยได้แล้วค่ะ อาหาร อาหารก็มีผลต่ออารมณ์และสุขภาพจิตใจของเรานะคะ การรับประทานอาหารที่สมดุลและมีประโยชน์จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่จำเป็น ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและมีพลังงาน อาหารที่ควรกินเช่นผักผลไม้ เนื้อปลา ถั่ว และธัญพืช ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง เพราะอาจจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียและหดหู่ได้ค่ะ การนอนหลับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากกับร่างกายของเรา ร่างกายของเราต้องการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูและปรับสมดุลของฮอร์โมน การนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน จะช่วยให้เรามีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความเครียดและความกังวลได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือการสร้างกิจวัตรการนอนที่ดี เราควรจะเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวัน หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์หรือดูโทรทัศน์ก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ สาม การบำบัดทางจิต จิตบำบัดเป็นการพูดคุยกับนักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญในการช่วยเหลือคนที่มีภาวะซึมเศร้า การบำบัดนี้ช่วยให้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความคิด และปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ นักบำบัดจะช่วยให้เรามองเห็นและเข้าใจสาเหตุของภาวะซึมเศร้า และวิธีการจัดการกับมัน การบำบัดนี้มีหลายรูปแบบ เช่น การบำบัดแบบรายบุคคล การบำบัดแบบกลุ่ม หรือการบำบัดแบบครอบครัวค่ะ การบำบัดด้วยการพูดคุย การบำบัดด้วยการพูดคุยนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการรักษาภาวะซึมเศร้า การพูดคุยกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่เราไว้วางใจ สามารถช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนที่พร้อมจะฟังและสนับสนุนเรา การพูดคุยนี้ช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียดและความกังวลออกมา ทำให้เรารู้สึกโล่งขึ้น การบำบัดด้วยวิธีการเฉพาะทาง นอกจากนี้ยังมีการบำบัดด้วยวิธีการเฉพาะทางอื่นๆที่มีความหลากหลาย เช่น การบำบัดด้วยศิลปะ การบำบัดด้วยการเคลื่อนไหว หรือการบำบัดด้วยดนตรี วิธีการเหล่านี้ช่วยให้เราได้แสดงออกทางอารมณ์ และความรู้สึกผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์และสนุกสนานค่ะ การบำบัดทางจิตเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และสามารถก้าวผ่านภาวะซึมเศร้าไปได้ อย่าลืมว่าการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งสำคัญมาก เราไม่ควรเก็บปัญหาไว้คนเดียว และการบำบัดทางจิตเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพและความสุขมากขึ้นค่ะ สี่ การใช้ยา ยาต้านซึมเศร้า ยาต้านซึมเศร้าเป็นยาที่ช่วยปรับสมดุลสารเคมีในสมอง ซึ่งเป็นส่วนที่มีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของเรา ยาเหล่านี้จะช่วยลดอาการซึมเศร้า ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และมีพลังในการดำเนินชีวิตประจำวันมากขึ้น การปรึกษาแพทย์ การใช้ยา ต้องได้รับการปรึกษาและคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะการเลือกใช้ยาที่เหมาะสม และการปรับขนาดยาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การรับประทานยาไม่ควรหยุดหรือเปลี่ยนแปลงเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ เพราะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง หรือทำให้อาการกลับมาเป็นใหม่ได้ค่ะ ผลข้างเคียงของยา บางคนอาจมีอาการคลื่นไส้ น้ำหนักเพิ่มหรือลด หรือมีปัญหาในการนอนหลับ แต่ผลข้างเคียงเหล่านี้มักจะลดลงเมื่อร่างกายปรับตัวกับยาได้แล้ว ถ้ามีผลข้างเคียงที่รบกวนมาก ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อหาทางแก้ไขหรือปรับยานะคะ การใช้ยาต้องรับประทานอย่างสม่ำเสมอและตรงตามที่แพทย์สั่ง อย่าลืมรับประทานยาหรือหยุดยาโดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์ อาจทำให้อาการกลับมาเป็นใหม่หรือแย่ลงได้ การรับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวันจะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น การติดตามผล หลังจากเริ่มใช้ยา ควรติดตามผลกับแพทย์อย่างสม่ำเสมอ แพทย์จะตรวจสอบว่าการใช้ยามีประสิทธิภาพและปลอดภัยสำหรับเราหรือไม่ และอาจมีการปรับเปลี่ยนขนาดยาหรือเปลี่ยนชนิดยาตามความเหมาะสม ห้า การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อม โดยการตั้งเป้าหมายเล็กๆที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก การที่เราสามารถทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จ จะช่วยสร้างความรู้สึกประสบความสำเร็จและเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆในการทำความสะอาดบ้าน อ่านหนังสือหรือออกไปเดินเล่นก็ได้นะคะ การลดความเครียดก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาภาวะซึมเศร้า เราควรหาวิธีที่จะผ่อนคลายและลดความเครียดในชีวิตประจำวัน เช่น การฝึกโยคะ การทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่เราชอบ อย่าลืมให้เวลาตัวเองในการพักผ่อน และทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขค่ะ การได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว การพูดคุยและการแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่เราไว้วางใจ จะช่วยให้เรารู้สึกว่ามีคนที่อยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา การทำกิจกรรมที่เราชอบก็เหมือนกัน จะทำให้เรามีความสุขเป็นวิธีที่ดีในการลดอาการซึมเศร้า ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป ทำงานศิลปะ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราได้ปลดปล่อยอารมณ์ และความรู้สึกในทางที่สร้างสรรค์ และทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หก การฝึกสมาธิและการผ่อนคลาย การฝึกสติ หรือการอยู่กับปัจจุบัน เป็นวิธีที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับความคิดและอารมณ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกสติจะช่วยให้เราเรียนรู้ ที่จะยอมรับความรู้สึกต่างๆ โดยไม่ต้องตัดสิน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงมัน เพียงแค่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน และรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา การฝึกสติสามารถทำได้ง่ายๆ เช่น การหายใจลึกๆ และนับลมหายใจ ลองสังเกตเสียงรอบตัว หรือการสัมผัสสิ่งของรอบตัวเราก็ได้ การทำสมาธิก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่มีประสิทธิภาพในการผ่อนคลายจิตใจและลดความเครียด การทำสมาธิจะช่วยให้เรามีสมาธิและความสงบสุข สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน เริ่มต้นด้วยการหาที่เงียบๆ นั่งในท่าที่สบาย และปิดตา หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ เน้นการรับรู้ ลมหายใจเข้าออก การทำสมาธิเป็นเวลาสั้นๆ ทุกวันจะช่วยให้เรารู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น การฝึกโยคะก็เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ การโยคะจะช่วยยืดกล้ามเนื้อลดความเครียดและเพิ่มความยืดหยุ่น การฝึกโยคะไม่เพียงแค่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบสุข ลองเริ่มต้นด้วยการฝึกท่าโยคะง่ายๆ เช่น ท่าผีเสื้อ ท่าเด็ก หรือท่าภูเขา อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆนะคะ การฟังเพลงที่ชอบหรือเพลงที่มีจังหวะช้าๆ ก็สามารถช่วยให้เราผ่อนคลายและลดความเครียดได้ ลองเลือกฟังเพลงที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุข เพลงบรรเลง เพลงธรรมชาติ เพลงผ่อนคลาย เพลงในเวลาที่เราต้องการพักผ่อนหรือก่อนนอน จะช่วยให้เราหลับสบายและตื่นมาอย่างสดชื่น การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติก็เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายจิตใจ และลดความเครียด ลองออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือไปเที่ยวธรรมชาติ เช่น ป่าเขา หรือชายทะเล การสัมผัสกับธรรมชาติ จะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และมีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป การฝึกสมาธิ และการผ่อนคลาย เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน และมีผลดีต่อสุขภาพจิตของเรามากๆ ลองหาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง และฝึกฝนเป็นประจำ จะช่วยให้เรามีความสุข และมีชีวิตที่สมดุลมากขึ้น เจ็ด การทำกิจกรรมที่ชอบ การทำงานศิลปะ เป็นวิธีที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การระบายสี หรือการปั้นดินเหนียว เหล่านี้ช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียดและความกังวลออกมาในรูปแบบที่สร้างสรรค์ ลองหาสิ่งที่เราชอบและเริ่มต้นทำงานศิลปะเป็นงานอดิเรก การอ่านหนังสือที่เราชอบเป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลาย และหลีกหนีจากความเครียด ไม่ว่าจะเป็นนิยาย หนังสือวิทยาศาสตร์ หรือหนังสือที่เกี่ยวกับความสนใจ การอ่านหนังสือช่วยให้เรามีสมาธิและได้พักผ่อนจิตใจ ลองหาหนังสือที่เราสนใจและใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือเป็นประจำ การฟังเพลงที่เราชอบ สามารถช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ลองเลือกฟังที่ทำให้เรารู้สึกดีและมีกำลังใจ เช่น เพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน หรือเพลงที่มีเนื้อหาเชิงบวก การฟังเพลงเป็นวิธีที่ง่ายและสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา การทำอาหารหรือการอบขนม เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เรามีสมาธิและได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ ลองหาสูตรอาหารหรือขนมที่เราสนใจ ลองทำดู การทำอาหารไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีสมาธิ แต่ยังเป็นวิธีที่ดีในการดูแลสุขภาพด้วย การออกกำลังกายที่เราชอบ เช่น การเต้น การวิ่ง หรือการเล่นกีฬา เป็นวิธีที่ดีในการปลดปล่อยพลังงานและเพิ่มความสุข การออกกำลังกายช่วยปล่อยสารเอนโดรฟิน ที่จะทำให้เรารู้สึกดีและลดความเครียด ลองหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเป็นประจำ การท่องเที่ยวและการสำรวจสถานที่ใหม่ๆก็เป็นวิธีที่ดี ในการเปลี่ยนบรรยากาศและลดความเครียด ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวธรรมชาติ ภูเขาทะเล หรือไปเที่ยวเมืองใหม่ การท่องเที่ยวช่วยให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆและเพิ่มความสุข การทำงานอาสาสมัครก็เป็นวิธีที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความหมาย การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุข ลองหากลุ่มอาสาสมัครที่เราสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมดู การทำกิจกรรมที่เราชอบเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการดูแลสุขภาพจิตและลดอาการซึมเศร้านะคะ ลองหาสิ่งที่เราชอบและทำเป็นประจำ จะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุข และมีพลังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น การเลิกเป็นซึมเศร้าต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเผชิญกับภาวะนี้ การขอความช่วยเหลือ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกัน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคนมีวิธีการจัดการกับความเครียดและความกังวลได้ดีขึ้น ถ้าคุณหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักกำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้า อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ เราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอบคุณค่ะ